ทุกปัญหามีทางออกนะคะ โดยที่เราจะต้องตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง อย่างตอนนี้ถ้าเราบอกว่าเราอยากขายให้ดี อยากมียอดขายแล้วก็อยากเพิ่มให้มีลูกค้าเข้ามาในร้านเยอะๆ คุณก็จะต้องตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ว่าฉันจะทำยังไงให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้น ฉันจะทำยังไงให้ลูกค้าเห็นสินค้าที่ฉันขาย ฉันจะทำยังไงให้สินค้าของฉันเนี่ยไปถึงลูกค้าในคนที่เขาอยากได้สินค้านั้นจริงๆ เพราะถ้าเราไม่ตั้งคำถามนะ เราจะคิดคำตอบแบบไม่ออก เพราะถ้าเรามัวแต่อยู่กับความท้อแท้หรือว่าความเหงาหงอยในทุกวันนะมันก็จะยิ่งดำดิ่งอารมณ์ดำดิ่งแบบนั้น ถ้าเราถามว่าเอ้ยวันนี้สินค้าเนี้ยจะไปถึงมือลูกค้าของฉันได้ยังไง ก็จะรู้เลยนะคะว่าสินค้าของคุณนะคืออะไร จะไปขายใน Facebook ไหมหรือว่าจะต้องไปขายที่ IG หรือจะมาลงที่ TikTok หรือว่าจะต้องทำคลิปลง YouTube ทุกอย่างมันมีแพลตฟอร์มของมันสินค้า ก็จะอยู่กับที่แพลตฟอร์มอันนั้น ให้คุณลองดูเลยนะคะ กดติดตามเลยนะคะ และเจี๊ยบจะนำเทคนิคการขายแบบนี้มาบอกกับเพื่อนๆอีกค่ะ